ครับผม นี่ครับผ้ายางเพิ่งมาฮอดมื้อนี้ครับ กับผ้าแพร เพิ่งสั่งมาฮอดครับผมสั่งอยู่ใน ลาซาด้า มานี่ประมาณ2 เมตรมั้ง ผมก็บ่ได้วัดเบิ่งจักเที่ย แต่ว่าอยู่ในลาซาด้ามันว่า4 เมตรว่าซั่น น่าสิพับเครื่องมานะครับ นี่ครับไป ที่ผมพาไว้ไม้ไผ่ เฮ็ดตอกกัน ลักแพนี่ผมก็ตอกเป็นแนวแล้วครับ กำลังไล่ตอกไป ก็สิตอกลักแล้วนี่แหละครับมันก็จังสิ นี่ครับตอกไปแนวแล้ว ตอกอ้อมหมดแล้วเอาแพลงกลาง วางแพก่อน จังสิปูผ้ายางครับ ฝนก็ตกมาใส่ครับเฮ็ดบ่ได้แล้วอยู่ฝนตกมาใส่เสียดายน้ำเสียดาย จังบ่ได้เปล่งน้ำ จากแท่งตัวนี้นี่ แท่งนี่ผมก็ อยากได้อีก2แท่งอยู่ครับมันเก็บน้ำหน่อยๆ หดหญ้าเนี่ยหดนี่เนี่ยหมด บ่พอ นี่ครับ ฝนตกหงว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวครับตอกลักแล้วนะครับ เดี๋ยวปูแพร่แล้วครับไปปูอันผ้ายางแล้วครับ ครับผมครับ